สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อารมณ์ดีทำไมทำไม
ประยุทธ์จันทร์โอชามึงบ้าแล้วเหรอมึงบ้าหรือเปล่า
อึดอัดหรือเปล่า
บ้าไปแล้วเหรอมึงปิดหูปิดตาประชาชนกูไม่เกี่ยว
ไม่รู้ไม่รู้
กลัวมึงกูไม่กลัว
ก็รู้อยู่ใช่ไหม
ประยุทธ์จันทร์โอชาผบทบมึงสติไม่ดีหรือเปล่าไอ้ประยุทธ์
ไม่รู้ไม่รู้
มึงปิดช่องกูเนี่ยกูไม่ชอบพรุ่งนี้มึงเจอกูแน่กูประกาศออกทีวีแหละ
ก็รู้อยู่ใช่ไหม
บประยุทธ์จันทร์โอชาฟังกูพูดช่องเองก็กลัวมึงหมดกูไม่กลัวมึงแน่จริงเอาทหารมาที่สถานีเลยกูเปิดรอรับอยู่ เข้าใจหรือเปล่าไอ้ประยุทธ์ไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชามึงเอาทหารมาที่สถานีเดี๋ยวนี้เลยกูรออยู่เว้ยถ้ามึงไม่เอามาพรุ่งนี้กูจะไปตามล่ามึงเองมึงอยู่ตรงไหนกูจะไปตามล่ามึงที่นั่นแหละไอ้ประยุทธ์แล้วมึงเจอกัน